สวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกท่านทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พี่น้องค่ะก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีความสุขทั่วหน้าถึงตานะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปยายสนชีวิตในฟินแลนด์ยายสนก็ขอให้พี่ๆน้องๆจงโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ พี่น้องค่ะตลอดทั้งปีนี้และปีหน้าและปีต่อๆไปนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนค่ะ
Hyvä kuva.
Ottaako se puhe?
Ottaa. <laughs> Joo.
Tai laittaa vielä.
สวัสดีปีใหม่ มาเล่นที่มาด้วยกันเด้อ
Dö, dö. No niin.
โอเค
En mä tiedä mistä tässä on.
Näkyykö se kuva?
Näkyy. <laughs> Työnnä tulle sorme sinne.
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะที่ไม่ดีก็ขอให้ไปกับปีเก่านะคะ พี่ๆน้องๆจ๋าก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีก็กระจัดปัดเป่าไปกับปีเก่าขอให้สิ่งดีๆมากับปีใหม่ที่จะถึงนี้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ พี่น้องคะพี่น้องขาก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากเวรภัยทั้งหลายแล้วก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ
Kun meilläkin näitä joka vuosi on, mutta nyt ei.
ท่ามกลาง แสงหิมะค่ะ
Minä sanoin, että ei muuten.
แสงไฟแสงหิมะ
Joo. Se on
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่ๆน้องๆทุกๆคน ได้รับแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้นะคะเด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ นะคะ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะเด้อสวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs>
Jättää se käry.
ตอนนี้ยายสนอยู่ณ ที่ภาคกลางของประเทศฟินแลนด์เลยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง
Kun meilläkin näitä joka vuosi on, mutta nyt ei.
ท่ามกลาง แสงหิมะค่ะ
Minä sanoin, että ei muuten.
แสงไฟแสงหิมะ
Joo. Oli näitä paljon. Ja joka patokin siinä. Ja tänään on vielä halpa. Minä Sata hyvä. Äiti ei kerkeä kuitenkin sitä kerran.
เห็นไหมคะพี่น้องคะพี่น้องคะเพราะว่าแสงหิมะมันจะสะท้อนตอนนี้ก็จะไม่มืดค่ะมันจะสะสะท้อนแสงให้มีความสว่างค่ะแสงหิมะค่ะ ไปแล้ว มันก็ลบปู ดูแสง แสงไฟมันมา ส่องที่ต้นไม้ค่ะต้นไม้มันจะเป็น เกล็ดหิมะไปเกาะค่ะสวยงามไหมคะพี่น้องค่ะตอนนี้ตอนกลางคืนค่ะ อุ๊ยอุ๊ย หิมะหลุด ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆน้องๆที่ทุกท่านได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะพี่น้องคะพี่น้องค่ะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะพี่น้องคะพี่น้องค่ะยังไงก็ กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งติดตามไว้นะคะพี่น้องคะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าต่อไปค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนนี้หิมะก็ตกมาเยอะแล้วสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ายายสนก็จะไปหาภาพสวยๆงามๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมอีกต่อไปนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็สวัสดีปีใหม่สุขสันต์ปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะอากาศหนาวเสียงไม่มีเลยพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย